สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการออกงานนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละงานเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ได้มีการอัปเดตนะคะผ่านทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่แล้วนั่นเองนะคะเราเนี่ยก็จะเห็นกันอยู่ตลอดเลยเกี่ยวกับว่าวันนี้เนี่ยนะคะมีงานที่ไหนประมาณนี้ซึ่งแฟนๆเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบว่าติดตามนะคะแล้วก็ได้มีการซื้อบัตรนะคะทั้งหน้างานแล้วก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยนะคะเข้าไปชมกันอยู่ตลอดเลยเรียกได้ว่าปีนี้นะคะ feedback ที่กลับมาเนี่ยก็ดีมากๆเพราะว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำนะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าจับตามองและแฟนๆเนี่ยก็ติดตามผลงานแล้วก็ชื่นชมอยู่ตลอดเลยนั่นเองนะคะแต่ว่าการทำงานนะคะแน่นอนว่าก็มักจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มีการแก้ปัญหาการแฟนๆเนี่ยก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เห็นรอยยิ้มนะคะเห็นความสนุกสนานหน้าเวทีของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับโควิดโรคระบาดนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่แบบว่าห้ามไม่ได้เลยแต่ว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะก็อยู่ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองนะคะให้ทีมงานเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็ได้มีรายได้นะคะแล้วแฟนๆที่คิดถึงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็ได้รับชมนะคะผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นปัญหาฟ้าฝนนะคะหรือว่าปัญหาสั่งเลิกอะไรต่างๆเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นปัญหานี้เนี่ยนะคะออกมาอยู่แล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าบอสนกเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนกพงศกรนะคะหรือว่าบอสนกนะคะแห่งหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ยังเป็นพระเอกของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะโดยบอสนกเองนะคะก็ได้ร่ายยาวนะคะครั้งนี้เนี่ยก็มีสองโพสต์ด้วยกันโดยโพสต์แรกนะคะบอสนกเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ว่าทำงานได้ค่าตัวเหมือนเพื่อนเอาเปรียบเพื่อนทำไมก่อนมาทำงานครับมาทำงานจิตใต้สำนึกต้องมีนะครับอีหนูหัวหน้าดูอยู่นะทำงานไม่เท่าเพื่อนปัจจัยก็อย่าหวังว่าจะได้เท่าเพื่อนนะครับแบบนี้จะไปดราม่าว่าทำไมทีแรกหัวหน้าบอกจะให้ค่าตัวขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้นะครับเต้นเหมือนคนเป็นง่อยสามร้อยก็เสียดายอยู่นะครับอันนี้เนี่ยคือโพสต์แรกนะคะส่วนโพสต์ที่สองนะคะบอสนกเองก็ได้มีการโพสต์ว่าขออีกหนึ่งโพสต์ครับค่าแรงขั้นต่ำห้าร้อยแดนเซอร์หมอลำทุกคณะประกาศหาจริงๆครับแต่ประกาศหานักเต้นเต้นได้มาตรฐานคุณภาพมีสปิริตขึ้นได้ทุกเพลงครับถ้าเต้นเหมือนคนเป็นง่อยสามร้อยก็เสียดายอยู่นะครับค่าตัวห้าร้อยคือมาเต้นครับการเต้นคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้องนับได้ถ้าเต้นต้องลงจังหวะไม่ error ส่วนคนมาสมัครใหม่บางคนไม่เคยเต้นมาก่อนหัวหน้าเขาต้องดูความพัฒนาของคนคนนั้น ไม่ใช่เอะอะไหนว่าห้าร้อย ห้าร้อยต้องดูงานไปเรื่อยๆฟังดีๆเขาประกาศหานักเต้นไม่ได้ประกาศหาคนป่วยมากายภาพบำบัดครับเพราะบางคนยังเต้นไม่ได้มาตรฐานจะมาห้าร้อยเหมือนคนเก่งๆไม่ได้ครับขอบคุณครับประมาณนี้นะคะเหมือนว่าบอสนกเองก็ได้โพสต์นั่นเองนะคะเป็นสองโพสต์แล้วก็มีคนในวงการหมอลำหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาโพสต์นะคะแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะอย่างหัวหน้าบอยสิริชัยนั่นเองนะคะแห่งคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าโอซาวาเนอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นภาษาอีสานนั่นเองก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะร่วมกันกับบอสนกพงศกรนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่บอสนกเนี่ยก็ได้มีการมาโพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก นั่นเองนะคะแฟนๆก็ได้แต่ส่งกำลังใจนั่นเองนะคะครั้งนี้เนี่ยก็รอติดตามนะคะผลงานของหมอลำเสียงวิหกกันต่อๆไปนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันเรื่อยๆเลยและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ